มาดามครับกับการจัดงานในวันนี้หน่อยครับเป็นยังไงบ้างเลยครับ
ก็วันนี้รู้สึกอบอุ่นนะคะ อุ่นหนาฝาคั่งมาก แล้วก็ยินดีด้วยกับน้องน้ำผึ้ง เพราะว่าพี่ๆก็ให้ความเมตตา แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะคะ ว่าให้ความเมตตาน้อง แล้วก็ติดตามความพัฒนาการของน้องมาโดยตลอดค่ะ
อืมก็คือได้ดั่งใจเราเลยสำหรับน้องน้ำผึ้ง
มากเลยทั้ง mindset ทั้งความคิด แล้วก็ความสวยงามที่มีเป็นทุนเดิม
อืม
แล้วก็การที่เขาได้พัฒนาตัวเอง
อืม
ค่ะ พิสูจน์ตัวเอง
อืมณณตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับน้องที่เราเห็นพัฒนาการอะไรอย่างเงี้ยครับ
น้องวันแรกกับวันนี้เนี่ย
อืม
ก็ต่างกันไหมคะ ไม่ต่างมากนะ คือจริงๆก็สวยอยู่แล้ว แต่ว่าดูสวยขึ้นมากแล้วก็สวยแบบมีความมั่นใจ
อืม อืมครับ
แล้วก็เปล่งประกายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ที่จริงมันต้องทำให้ฉายหรือว่าพราวอะไรหนักขึ้นกว่าเดิมไหมเพื่อที่จะไปคว้ามงใหญ่ระดับโลกเลยตรง
ตอนนี้คือ
มาดาม
เอ่อ รู้สึกว่านางก็ชายมากขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็พร้อมที่จะชายไปเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้พอเข้าไปเก็บตัวเนี่ย ตอนนี้คือน้องก็ได้ประสบการณ์พอสมควร
อ่า
แล้วก็พร้อมแล้วที่จะเข้าไปสู่ อ่า บ้านของ อ่า MUT ใหญ่นะคะ
อืม นะน้องน้ำผึ้งครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึกมงลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ภูมิใจมากค่ะ แล้วก็ตื้นตันใจมากๆ
ครับ
เพราะน้ำผึ้งมองว่าการที่น้ำผึ้งได้รับมงวันณวันนั้นนะคะ มันคืออ่าสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ได้แล้วว่าความพยายามของน้ำผึ้งมันไม่มีทางทรยศน้ำผึ้งแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นความพยายามของน้ำผึ้งที่ผ่านมาตั้งแต่วันแรกที่เข้ากองเลย
อืม
ตั้งแต่วันแรกที่สมัครเลย น้ำผึ้งกับทางทีมงานเนี่ยช่วยมากเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็สามารถเป็นตัวแทนทีมหัวเมืองเหนือได้ค่ะ
อืมจากนี้คิดว่าเราต้องพัฒนาด้านไหนหรืออะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อ่าตอนนี้น้ำผึ้งก็พยายามพัฒนาทุกด้านนะคะน้ำผึ้งก็เชื่อว่าตัวน้ำผึ้งเองกับทาง ซี ดี เองเนี่ยก็มีความพร้อมมากๆค่ะดังนั้นแต่ต่อให้พร้อมมากแค่ไหนถ้าเราก้าวเข้าสู่กองใหญ่แล้วอะค่ะความพร้อมนั้นเราก็ต้องมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้น
อืม
พร้อมไปในทุกๆด้านและในทุกๆวันค่ะ
อืมปีนี้มงที่สามของ เอ็ม ยู ใหญ่คือยังไงน้ำผึ้งเราตั้งเป้าไว้ถ้าเออ
แน่นอนค่ะน้ำผึ้งว่าต้องตั้งเป้าแล้วคือหนึ่งคือต้องเป็นตัวแทนประเทศไทยให้ได้และสองก็คือต้องเป็น
เออ
Miss Universe ให้ได้ค่ะ
อืมตอนนี้เตรียมพร้อมอะไรไปถึงชิงมง เอ็ม ยู ที ก่อนเนาะ
ใช่ค่ะตอนนี้เราก็ต้องมีไปทีละ
ความพร้อมของเรา
step ค่ะเพื่อที่จะสามารถโฟกัสกับจุดๆนั้นให้ได้ก่อนบางทีเราอาจจะลืมเรื่องเล็กๆน้อยๆการที่เราสอ่าโฟกัสทีละ step อย่างเช่นตอนนี้ค่ะอ่าเป้าหมายหลักก็คือต้องเป็น Miss Universe Thailand
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวแล้วก็พัฒนาตัวเองเพื่อเข้าเข้าสู่การเป็น Miss Universe Thailand แล้วก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คนในประเทศไทยเราเห็นเราว่าเรามีศักยภาพมากพอที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยค่ะ
อืมอ่ะสู้ๆเนาะอ่ะพี่นนท์ครับ
ครับ
อ่ะเป็นไงบ้างครับสำหรับงานในวันนี้นะครับ
ก็จริงๆวันนี้มันมันมันเกิดขึ้นมาเพราะว่าเราคิดถึงพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งเนี่ยอยากให้ทุกท่านได้เปิดใจกับช้างเผือกที่ทางทีมหัวเมืองเหนือเราได้ได้คัดเลือกมา เอ่อจากประสบการณ์ที่พี่เองเนี่ยผมเองได้จัดการประกวดมาเนี่ยเรามีสาวงามที่จากเวทีจากเชียงใหม่เนี่ยมาประดับเอ่อเส้นทางเอ่อนางงามเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งที่เราเป้าหมายไว้ว่าสักครั้งหนึ่งเราอยากมีนางงามที่มาจากหัวเมืองเหนือไปนางงามจักรวาลนะครับ แล้วก็ในปีนี้เองเนี่ยเราได้ค้นพบช้างเผือกที่ที่ถือว่าเป็นเพชรเจรไนที่พร้อมจะเจิดจรัสอยู่แล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราภาคภูมิใจในตัวของน้องน้องน้ำผึ้งเองเนี่ยนะครับเอ่อในวันประกวดเนี่ยหลาย ๆ ท่านคงได้ติดตามว่าน้องไม่ได้อยู่ในใน top three นะครับตามกระแสต่างๆเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่น้องได้ได้ได้ทำให้กองประกวดทางเราได้เห็นเนี่ยคือคุณค่าที่เป็นตัวของน้ำผึ้งเอง โดยเฉพาะในเรื่องของสิ่งที่น้องได้ขับเคลื่อนมาในตลอดทั้งชีวิต ในการดำรงอยู่ของน้องเองในเรื่องของเอ่อเป็นเด็กไร้สัญชาติ ในการที่จะต้องพุชตัวเองออกมาเพื่อให้ก้าวอ่าข้ามอุปสรรคต่างๆ ที่มีกำแพง แล้วคำหนึ่งที่น้องเคยพูดเสมอว่าปลายอุโมงค์มักจะมีแสงสว่างอยู่เสมอ แล้วก็หลาย ๆ บทสัมภาษณ์เองเนี่ยน้องมักจะให้แรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชนด้วยอย่างเงี้ยครับครับ
จากนี้น้องยังมีอะไรที่พี่หนุ่มมองว่าเออต้องพัฒนาหรืออะไรไปอีกไหมครับ
จริง
สิ่งไหนเป็นแบบ
จริง ๆ แล้วต้นทุนเอ่อของน้องน้องน้ำผึ้งเองเนี่ยเราก็ยังแปลกๆใจเหมือนกันในเรื่องของ performance เพราะว่าโดยพื้นฐานของเด็กที่ไม่เคยผ่านเวทีประกวดใหญ่มาขนาดนั้นนะครับ เราเห็นการพัฒนาการของน้องเนี่ยดีมากนะครับ เราทุกๆปีเนี่ยเราจะมีสาวงามของตัวแทนทางเชียงใหม่มาเนี่ยเราจะต้องผ่านการ train นะครับโดยมีโค้ชเกี่ยวกับเรื่องของการเดิน แต่น้องน้ำผึ้งเนี่ยเวลาค่อนข้างน้อยมากนะครับแทบจะไม่มีตอนนี้น้องเองเนี่ยไม่มีโอกาสได้ได้ได้ฝึกการเดิน แต่เราเห็นพัฒนาการของเด็กคนนี้ก้าวข้ามกระโดดมาก แล้วเราก็เคยคุยกับน้องว่าน้องไปเรียนที่ไหนมาคือหนึ่งเนี่ยเขาเขาได้ดูจาก YouTube นะครับนั่นหมายความว่าเขามีความมุ่งมั่นอย่างมากนะครับ อันนี้เราเราชื่นชมน้อง และอย่างหนึ่งคือน้องมีต้นทุนในเรื่องของอะไรคือในเรื่องของในสิ่งที่น้องได้เรียนในสายเกี่ยวกับเทคนิคการแพทย์ แล้วเป็นสายวิทยาศาสตร์นะครับ องค์ความรู้เหล่านี้หนุ่มคิดว่ามันคือเอ่อเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มาอย่างมากนะครับสำหรับคนที่จะสานต่อภารกิจที่เกี่ยวเนื่องกับตัวตัวสำคัญที่น้องเขาขับเคลื่อนอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วคราวนี้ในปีนี้เองเนี่ยความพร้อมของตัวเราเองนะครับทางซีดีแล้วก็ทางทีมจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยรวมไปถึงน้องเนี่ยค่อนข้างเต็มร้อยนะครับ ตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะไปปฏิบัติภารกิจเป้าหมายคือนางงามจักรวาลไม่ได้เพียงแค่เป็นตัวแทนได้มงแค่ประเทศไทยแค่นั้นเองครับครับ
ครับมาถึงพี่เต้หน่อยครับมาร่วม
ครับ
ครับ
งานในวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับ
วันนี้ก็เอ่อมามาในฐานะที่ว่าเป็นเอ่อทีมหัวเมืองเหนือเนาะ
ครับ
<laughs> ครับก็มาแสดงความยินดีกับน้องน้ำผึ้งนะครับเอ่อในช่วงประกวดที่เชียงใหม่ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมงาน แล้วก็สังเกตการณ์ในวันแรกที่วันเปิดตัว ซึ่งวันแรกเนี่ยฮะก็อืมสิบสิบคนสุดท้ายใช่ไหมครับ ก็มีหลากหลากหลายน้องน้องหลาย ๆ คนที่มี ฉายแววโดดเด่นขึ้นมา ส่วนสำหรับน้องน้ำผึ้งเนี่ยก็เอ่อขอแสดงความยินดีเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยความสามารถเพียบพร้อมไปด้วยทุกเอ่อทั้งรูปรูปร่าง การสัมภาษณ์ที่ มีสมองนะฮะมีมันสมองแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฉายแววขึ้นมาเรื่อยๆยังไงก็ฝากน้องน้ำผึ้งนิดนึงนะครับว่าขอให้ตั้งใจในการภารกิจอันนี้นะครับด้วยความมั่นใจฝึกทั้งจิตใจให้เข้มแข็งแล้วก็ร่างกายพัฒนาบุคลิกภาพอย่างที่
ได้ค่ะ
เต็มความสามารถของน้องแล้วกันก็ขออวยพรให้น้องโชคดีสำหรับ
ได้ค่ะ
M เอ่อ Miss Universe Thailand ครั้งนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ สุดท้ายอยากให้บาดามหยกฝากน้องแล้วก็แบบฝากพ่อนอดเชียร์หน่อยครับเป็นกำลังใจให้น้องครับ
ก็อันนี้แน่นอนอยู่แล้วว่าพวกเราทุกคนก็เชียร์น้องเลย แล้วก็ อ่าอยากให้พี่ๆติดตามความพัฒนาการของน้องจริงๆ เพราะว่าน้องเนี่ยฉายแววขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีความชัดเจนเรื่อยๆ อย่างที่พี่ๆได้เห็น
อืม
นะคะ เพราะว่าจริงๆส่วนหนึ่งที่ความสำเร็จของน้องก็คือพี่ๆก็ช่วยกันในการที่ได้ดูแลและแนะนำแล้วก็คล้ายๆว่าช่วยกันกระจายข่าวด้วย น้องเองก็เป็นที่รู้จักมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันในตัวน้องเองด้วยที่มีความสวยทั้งหน้าตา ทั้งภายในน้องก็เป็นคนที่น่ารักมากจริงๆ เมื่อได้สัมผัส เป็นคนที่น่ารักแล้วก็แบบอืม ไม่หยุดนิ่งอ่ะพัฒนาขึ้นในทุกวัน น่าภูมิใจค่ะ ก็ต้องฝากน้องน้ำผึ้งด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ